ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวัสพล วันนี้เราจะมาแต่งเป็นแซนตี้นะคะ จากแบบนี้ให้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งกันเลยนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้นะคะ ก็คือพี่ก้อยนั่นเองค่ะ ก็อยากจะขอขอบคุณพี่ก้อยนะคะ ที่ส่งน้ำหอมชาแนลแล้วก็โคโค่มาให้เรานะคะ ก็อยากจะบอกว่าน่ารักมากเลยชดาว้าวซ่ามากเลยนะ ก็คือเราก็แอบใช้ไปแล้วแหละนิดนึงนะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ใครที่อยากจะรู้จักนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็สามารถไปติดตามพี่คนนี้ได้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เราจะใช้เป็นรองพื้น Fit Me นะคะ เบอร์ 228 นะคะ เป็นขั้นตอนแรกนะ วันนี้ก็แอบทามาแล้วแหละนิดนึง ก็คือวันนี้นะคะก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ที่เราจะขาดการแต่งหน้าไปไม่ได้เลยก็คือแซนตี้นั่นเองค่ะ เพราะทุกปีเราก็แต่งนะ เดี๋ยวเราจะมาทารองพื้นกันเลยนะคะ ทาไปตรงบริเวณนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ คือหลายๆคน จะชอบสงสัยใช่ไหมคะว่าทารองพื้นแล้วหรอ แต่คือเราเลือกรองพื้นที่มันเข้ากับสีผิวของเรานะคะ แล้วมันจะกลมกลืนกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้แปรงตัวนี้นะคะ เกลี่ยรองพื้นนะ แล้วมันจะทำให้เราหน้าเนียนขึ้นไปอีกนะ ระดับหนึ่ง มันก็จะมองไม่เห็นรองพื้นเลย เพราะว่าหน้าเราก็จะไม่ลอยนั่นเอง รองพื้นเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาใช้แป้งตัวนี้นะคะ คู่กันกับแปรงตัวนี้นะ เราก็จะวนๆๆเข้าไปนะคะ ไหนใครก็แบบว่าคือในวันคริสต์มาสเนี่ย หลายๆคนอาจจะไปแบบอย่างเช่น พบปะกับครอบครัวหรือเป็นแบบวันปาร์ตี้อะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าปีนี้คือเราจะปาร์ตี้กันไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากโควิดระบาดนั่นเองค่ะ เราก็เลยได้อยู่บ้านนั่นเองนะคะ เราก็ไม่สามารถไปไหนหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ เราก็จะลงแป้งไปเรื่อยๆนะ เพื่อที่จะแบบให้หน้ามันแบบลอยโดดขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนอาจจะชอบในการแบบไปปาร์ตี้สังสรรค์ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราก็เลยจะแบบปาร์ตี้อยู่บ้านละกัน ไม่ต้องไปไหนละกันนะ ค่ะ เราก็จะวนไปแบบนี้นะคะ พอลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเขียนคิ้วค่ะ วันนี้นะคะ มาร์ตินเลือกใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาใช้เป็นสีผงนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสีดำนะคะ ที่เราเป็น จะใช้พาเลตสีดำตัวนี้นะ แล้วก็จะมาลงไปเลยนะ หลังจากเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลงสีตานะคะ เป็นสีแดงนะ เราลงสีตาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใช้ glitter สีทองปัดที่ไปบริเวณหัวตาของเรานะคะ สำหรับลุควันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Merry Christmas ปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ แล้วก็อยากได้สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย